แต่ว่าอย่าอย่าดูบอร์ดผมแล้วไปดูบอร์ดกานต์นะ
อ่า
จะ ห้ามเลย ซึ่ง
ชึบ มีความรู้สึกยังไงกับบอร์ดของต๊ะครับ
อันนี้คือดีมาก
อืม
เนี่ยผมลองแล้ว
ของกานต์ก็ต่อตรงเหมือนกันถูกไหม
ต่อตรงเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไปดู สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เรื่องงามยามดีนะครับ จากคลิปที่ไปคุยเจาะลึกเรื่อง Neo Soul กับน้องต๊ะ วรเศรษฐ์มานะครับ ซึ่งก็น่าจะ on ไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนท้ายคลิปเนี่ยเราคุยกันไว้ว่าเรามาทดสอบอุปกรณ์กันใช่ไหมครับ วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ น้องต๊ะจะลองเอาไปใช้จริงนะครับ ผมก็เข้าไปช่วย setup นิดๆหน่อยๆแล้วกันเผื่อมันมีปัญหาอะไรนะครับ standby ไว้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต๊ะเอาอุปกรณ์ชุดนี้ไปเล่นให้ใครนะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ setup มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับต๊ะ
สวัสดีครับพี่เบส
วันนี้มาเป็น guitar tech ให้ต๊ะ <laughs> อันนี้คือต้นเหตุที่เราต้องมา setup กัน
ครับใช่ ครับ
Custom Audio Amplifier เป็น preamp จากจากขอยืมพี่ป๊อปมาใช่ไหม
เอ่อ ได้ครับใช่ครับ
เออก็เห็นเลยเห็นพี่ป๊อปเดอะซันใช้อยู่
ใช่ครับ
แล้วก็พอที่เราคุยกันเซตนี้คือพออยากใช้ preamp มันเราก็ต้องหา power
ครับ
เพื่อขับออก ออก cab ได้ นอกจากขับออก cab ได้แล้วต๊ะยังอยากให้มันต่อตรงได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยมาจบที่ไอ้นี้ครับ Waza Tube Amp Expander นะครับ มันก็คือทำหน้าที่เป็นทั้ง power amp ได้ด้วย สมมติว่าถ้าเกิดเจอ speaker cabinet เนี่ย ก็เอาภาค power amp ขับออก cab ได้เลย ที่เหลือถ้าจะต่อตรงก็ใช้ภาค speaker sim ของในของมันนะครับ อันนี้ยังมี foot switch อยู่
ใช่ครับ
จริงๆ เรา plan จะทำให้มันสวิตช์ด้วยระบบที่มัน advance กว่านี้ได้แต่ยังหาของไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ ดูแหลกยังยังเป็นแบบเปื่อยๆอยู่
ก็เดี๋ยวไว้ setup กันอีกที แต่วันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าวันนี้ถ่าย ลองครั้งแรกก็งานใหญ่เลยเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้ถ่ายอะไรกันครับ
วันนี้ถ่าย songtopia ครับ
Songtopia ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ลงหลังจากที่ Songtopia ปล่อยเนาะ
เออครับ
แล้วเดี๋ยวจะอยากฟังเสียงก็ไปฟังใน Songtopia กัน อันนี้คือ footswitch มัน
ใช่ครับอันนี้เป็น footswitch ที่พี่ป๊อปทำเอง
อ๋อ พี่บอมทำเอง
ใช่ โดยได้ข้อมูลมาจากเอ่อบ๊อบแบชชอครับ
อืม
ก็คือคนทำ อันนี้แหละ
เพราะมันก็เป็นเรื่องว่าสี่คำสั่งจะไขว้ขั้วมันยังไงแต่ขอโทษนะปลั๊กมันเป็นแบบนี้เนาะ
ระวัง
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันใช้ฟุตอะไรก็ได้ control แยกคำสั่งเนาะ Channel สอง Channel สาม แล้วก็ อี คิว แต่ตอนนี้คือ ยังเซตระบบไม่เรียบร้อยไม่งั้นจะสั่งผ่านมีดง MIDI ได้
ครับ
ก็เลยยังใช้ footswitch เดิมไปอยู่นะครับ ไอสายไฟพิเศษตอนนี้ดีไหมครับต๊ะ
ดีครับ ก็ มา มาเยอะขึ้น
อืมกระแสมาเต็มขึ้นเนาะ
ครับ
บอร์ดเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ
ครับ ก็ยังแบบ ยังงูงูปลาปลาอยู่ เดี๋ยวเราจะเชื่อมตัวนี้
อ๋อโอเค
มาที่นี่ก่อน
เอาจาก preamp มาเข้าที่บอร์ดเอฟเฟกต์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นบอร์ดนี้เนี่ยมันคือโพสถูกไหมครับอยู่หลังภาค preamp อยู่หลังเสียงแตกทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
Signal Chain ก็คือเข้าอันนี้เป็น buffer บวก volume นะครับ เข้า tuner tuner แล้วเดี๋ยวคงมาเข้าเนี่ยเนาะ เอ็ม ดี ห้าร้อย ดี ดี ห้า แล้วก็เป็น Stereo Reverb อาร์ วี เจ็ด ของ Digitech นะครับ มีการปรับแผนกันนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวตัวผู้เล่นประมาณนี้ ก็ในโพสก็จะเหลือแค่ delay กับ Reverb เนาะ
ใช่
ที Phantom พี่เปิดแค่ kick hi-hat แล้วก็ overhead สองอันที่เหลือไม่ได้เปิดครับ
ต้องขยับขึ้นมาหน่อย อยู่อย่างนี้ได้ไหม อยู่อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
มันจะได้ มันจะได้แบบ ไม่หลุดอะแล้วก็เดี๋ยวรอดมา เสียวแม่งหลุดระหว่างนั้นนะ
ตอนเหยียบใช่ไหมพี่
อืม
ต้องถามพี่พีทว่า ข้าวข้าวมันเบคอนเมื่อวานรอดไหมฮะ
รอดครับ อร่อยดี
โอเค น่าจะต้อง
Tuner นี่เปิดไว้ตลอดอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
สวยงาม
แต่ว่าอย่าอย่าดูบอร์ดผมแล้วไปดูบอร์ดกานต์นะ
อ่า
จะ ห้ามเลย ซึ่ง
ชึบ อันนี้คือเตรียม ยู เอส บี มากับคอมเผื่อจะต้องแก้ปรับจูนอะไร cab sim เนาะ
ครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะโอเคน่าจะ
โอเค ก็เดี๋ยวลองฟังใน เอียร์ เอา
ครับ
ส่วนใครที่อยากฟังก็รอดู Songtopia นะครับ
ครับ
จริงๆตอนที่ลงคลิปนี้อันนั้นก็น่าจะลงแล้วแหละ search กันดูได้เลย
ใช่แล้ว
Love วัคซีนใช่ไหม
เริ่มวัคซีน
เพลงของ The Parkinson เป็นวัคซีนความรักให้กับทุกคน
แจกมิแจก
mini heart
mini heart รวม mini heart อะ mini herb mini herb ไม่ใช่ mini heart
อันนี้คือบอร์ดของกานต์ใช่ไหมครับตะ
ใช่ครับพี่
ราคาน่าจะสูสีกัน
โอ้ยของของกานต์นี้เดือดครับ ของกานต์นี้เดือดเลย
อืมแต่ละก้อนนี่ไม่ธรรมดานะ
โอ้ไม่ธรรมดา อันนี้เอาวางไว้
อันนี้คือกีตาร์ที่แบกๆกันมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวหลักวันนี้เป็นตัวไหนครับตะ
ตัวหลักวันนี้ก็เป็นเอ่อชาแบตครับ
ตัววันนั้น
ใช่ครับ
แหม
สี rose gold
Rose Gold มันแอปเปิลเลย
แล้วก็เป็น เป็นเอ่อ Lollar Imperial Standard ครับ
หอมกล้วย
ทั้งสองตัวเลย
สวยงามแล้วอีกตัวหนึ่งครับที่เอามาอีกตัวเป็นตัวสำรอง
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสำรอง แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะใช้ในในช่วงเพลงหลังๆ เพราะว่ามันจะมีบางเพลงที่เราใช้ตัวนี้อัด ก็เลยคิดว่า
อืม
เออ
มันมันใช่
มันก็น่าจะใช่ มันก็น่าจะใช่ sound นั้นๆ ก็คือตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
เอ่อ เป็น original หกสิบสี่ ครับ
หกสี่
หกสิบสี่ ครับ
สวยเนาะ
ก็
โหสีสวยเลยมันตอนแรกมันไม่น่าใช่เหลืองมันค่อยๆเหลืองมั้งใช่ไหม
มา ครับ
อ่า
ตัวนี้ส่งคุณค่า
อืม
ถ้ามันเป็น หกสิบสี่ ช่วงยุคแรกๆ ตัวหนังสือเป็นเป็นสปาเกตตี้นี่มันน่าจะได้ feel เหมือนตัว Meyer มากกว่านี้
อืมแสดงว่านี่เป็นหกสิบสี่แบบปลายปี
ใช่ครับ ปลายปีก็ตัวตัวหนังสือมันจะเปลี่ยน ใช่ครับ
อ่า แต่ก็ยังสวยอยู่ดี
ยังสวยงามตามท้องเรื่อง
แล้วเวลาเปลี่ยนกีตาร์อย่างเงี้ยต้องเปลี่ยน อี คิว แอมป์ ไหม
เออจริงๆแล้วสองตัวนี้ เอาจริงๆเลเวลมันก็ต่างกันนิดนึงครับ
อืมอืม
จริงๆมันก็มันก็รู้สึกนะ แต่ก็อาจจะไม่มากขนาดนั้น อาจจะให้เขาด
เขาดันให้
เขาดันให้ครับ
ที่ engineer เนาะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าถ้ามีเวลามันก็สามารถที่จะเซตแล้วเปลี่ยน อี คิว ได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวเราเซตเป็นเป็นระบบ MIDI แล้วอะก็พอเปลี่ยนกีตาร์ก็เราก็เปลี่ยนยกเซตไปเลย
อ่า ทำอะไรก็ได้ ได้ส่วนที่เหลือก็ของกานต์ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นของกานต์แล้วก็ของพี่โต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยถามกานต์แล้วกันนะมีอะไรบ้างสวัสดีครับการ
ใช่
สวัสดีครับ
การใช้กีตาร์อะไรครับวันนี้
อ่าอันอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อันนี้อันไหนตัวหลัก
อันนี้ของผมครับตัวหลักเลย
อ่าตัวหลักยี่ห้ออะไรครับ
ตอนนี้ เชอรี่ครับผม
เป็นแบรนด์กานต์เอง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับคือเนี่ย
เรา ทำทำขึ้นมาเองเลย
โอ้สีสวยนะ
เกือบอ่าทำเองกับทั้งหมดเลยฮะ
อืม
ใช่ครับ อ่าไม้ก็ขึ้นเอง
อ่า
คือเรามี ซี เอ็น ซี ตัดไม้ตัดพวกอะไหล่ทั้งหมดเลยครับ พัน
อืม
พันปิกอัพก็พันกันเองอะไรอย่างเงี้ยทำสีกันเอง
แต่ตอนนี้คือถ้ามีใครสนใจสั่งได้ยังครับ
สั่งได้ครับ
สั่งได้
สั่งได้ครับอ่าในใน ไอ จี ของผมนะครับ ไอ จี ผมก็ได้หรือ ไอ จี ของ Cherry Guitar ก็ได้นะครับ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไปขอลอง
ได้เลยครับ
แล้วก็ตอนนี้มีวันนี้มีสองตัวใช่ไหม
มีสองตัวครับ อีกตัวหนึงนี่ ช่วงนี้กำลังฮิต ช่วงนี้กำลังฮิตสีแบบนี้
เอาต่อเลยครับเกียร์
โอ้
สีแบบเดียวกับสูท
อ่า อ๋อที่เป็นอัลบั้ม
ใช่ใช่ใช่
ซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
สีเดียวกันเลย
เอาดี
อืม
ขึ้นตามที่หรืออะไร
body เป็นอะไรครับ Alder ป่ะ
อันนี้เป็น Black Elder ครับ
Black Alder
ส่วนอีกไอตัวตัวสีชมพูที่เป็น Red Elder
Red Alder คนละสายพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวอย่างที่บอกเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ไปขอลองดีกว่า
ได้เลยครับ
มีความรู้สึกยังไงกับบอร์ดของตาครับ
เฮ้ยนี่ไม่พร้อมเลยอ่ะ
โอ้โหมัน
นี่มาเล่น The Parkinson มันมีแค่
มีแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่แต่อยากให้หันไปดูอันนี้ โอ้ยนี้ อันนี้หนักมาก
เออ
อันนี้คือดีมาก
อืม
เนี่ยผมลองแล้ว มันชื่ออะไรนะ Boss Waza
Waza Tube Amp Expander
อืมมันแบบ
ได้เนาะแต่ของกานต์ก็ต่อตรงเหมือนกันถูกไหม
ต่อตรงเหมือนกันครับ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไป
อันนี้ clean นะ
นิดเดียวอ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้แตกก้อนแรก
ไม่เป็นไร
ว่าในหูผมโอเคมากเลยนะ
ในหูพี่ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนอกพีเอไม่เป็นไรพี่ไม่ได้จูนเท่าไหร่
อ๋อเหรอ เพราะในหูผมโอเคมากเลยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดี
อ่า
ตอนนี้ต่อเลยใช่ไหมครับกีตาร์มาแล้ว
ต่อแล้วครับ แต่ว่า
ในบอร์ดนี่มีอะไรบ้างครับ
มี
พี่เก๋พี่ฝากส่ง
วาล์วครับ
เข้า
ร้องที่
แล้วก็
วาล์วก่อน
กลาง
วาล์ว
เลย
ที่ที่บล็อกเบสพี่ร้องกีตาร์เอ่อกีตาร์
ก่อนแล้วก็วนไปเข้า แอล เอหลุมอ่า
อ่า
ที่กลาง
แอลเอ
แอล เอ Sound Design
ที่ ต่อพี่
ใช่ครับ
เป็น buffer ใช่ไหม
เป็น buffer buffer
แล้วก็
อยู่
แล้วก็
Data พี่
ใต้บอร์ด
ใช่ครับ
คีย์บอร์ดพี่
แล้วไปไหนต่อครับ
แล้วก็ขึ้นมาเข้าอันนี้ก่อน อ่า
อ่า
Plethora
มันคือเป็น multi effect
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมที่ไม่มีเสียงแตกปะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ของกีตาร์กีตาร์
แต่ว่าเป็น
ก็จะรวมรวมแบบรวมโมดูลของพวก
กีตาร์
ที ซี ที่เขาเคยทำไว้อะมาอยู่ในก้อนนี้หมดเลย
อืม
แล้วก็มาเข้ามันแล้วก็ ต่อเป็นอ่า loop เป็น
balance clean กับแต่โอเคไหมพี่
เท่านี้ก่อนก็ได้ ครับเดี๋ยวการเล่นแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
looper switcher ไว้ แล้วก็มาเข้าเสียงแตกก่อน
อ่า
แล้วก็กลับมาเข้าที่มันอีกที
อ่า อ่า
อ่าที่ต้องทำเพราะว่ามันจะสามารถสลับสลับว่าเราอยากได้เสียงแตกเอาไว้ตรงไหนในบล็อกอ่ะ
อืม อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นคือเข้านี้ก่อน
อ่า
เสร็จแล้วก็มาเข้าเสียงแตกหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วกลับมาเข้าที่นี่ ทีนี้เราก็จะเรียงได้ว่า
ใช่ครับ
chorus delay อยู่ก่อนหรือหลังแตกได้
อ่า ใช่บางใช่บางทีเราอยากได้ tremolo อยู่หน้าเสียงแตกแล้วก็
อ่า สลับในนี้เอา
สลับในนี้ได้ใช่ครับ
โอเคทีนี้เสียงแตกห้าตัวมีอะไรบ้างครับ
มีอ่าเป็น Nordvang ครับ Gravity
Nordvang Gravity หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้ชินหมดเลยนี่
ครับแล้วก็ ใช่ครับ Shin อ่ะจริงๆจริงๆก็มาตรงนี้ก่อนเป็นเป็น clean boost นะครับ
Clean Boost นะครับ ของชินเหมือนกัน
ผมเหยียบผมจะเหยียบคาไว้เลย
อ่าเหยียบขาไปเลย
ผมรู้สึกว่า เหยียบคาแล้วมัน
อิ่มขึ้นใช่ไหม
อ่ากีตาร์มันแบบประกายมันสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเข้า
อืม
หลอดแรงแล้วก็
หลอดแรงตัวนี้คือ Gravity
ใช่ครับ
โอเค
อ่า ข้างนี้อ่าอันนี้จะเป็น Shin Dumbloid นะครับสองสอง channel เป็น Special กับ
อืม
โอ ดี เอส
อืม
ครับ แล้วก็
แล้วก็มี พี เค เอส ด้วยเนาะ
พี เค เอส ด้วยเขาชินเขาเจ๋งมาก
ทำพิเศษเขาแปะมาให้เลย
เขาแปะมาให้เลยครับแกะแกะออกไม่ได้
ขอแอบมาดูนะ ครับ
ครับ แล้วก็
ร้านนั้นนะครับ
อันนี้ก็เป็น Dumbloid เหมือนกันครับ channel หนึ่งอ่า อีก channel หนึ่งเป็นเป็น
อืม
Clean Drive
อืมอันนี้ Clean Boost อันนั้น Clean Drive คนละแบบ
Clean Clean Boost Clean Drive ใช่ไม่เหมือนกันเลยแล้ว ผมก็ไม่ได้ลอง Clean Clean Drive ก้อนแยกๆนะ แต่รู้ว่าอ่ารู้ว่า Special เนี่ยผมต้องการใช้สองสองอัน คือ
อ่า
บนเวทีผมก้มมาปรับไม่ทันอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องการแบบ
อ่า แยกไว้เลย
อันนึงแบบแตกเยอะหน่อย อันนึงแตกน้อย
อืม
แล้วก็อยากลองไอ้ Clean Clean Drive เนี่ยเอามาลองปรากฏว่า
อ่า
ตอนนี้น่าจะชอบที่สุด
อืม
ชอบกว่าแตกอื่นๆอีกอะเจ๋งมากเลยครับ
ฮะ
แล้วก็มาเข้า อ่าเป็น Chariot ใช่ครับ
Riot เป็น Distortion
ใช่ครับ
แล้วไปเข้าแอม
แล้วก็วนกลับมา
เข้านี่
เข้านี่ แล้วก็ไปออก อ่าแอล
แอล เออีกตัวหนึ่ง
เอก่อนแล้วก็ใช่ครับ
อ๋อมี buffer หัว
แล้วก็
buffer ท้ายเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็มาออกที่ Milkman ครับ
Milkman อันนี้คือใช้เป็นแอมมันคือ solid state amp
ใช่ครับ
เป็นแอมเลยนะครับ
ครับผม
แล้วจากนี้ไปไหนต่อครับ
อ่า จากเนี้ยปกติมันมันมีมันมีเป็น
วันนี้ปะ
part cab cab simulator ด้วยคือ
อืม
ยิงเข้า mix ได้เลยเหมือนกัน แต่ว่าผมรู้สึกว่า อ่ามันมันเนื้อไปนิดนึง มันไม่มี
อ่า
ambient ของของของอ่าการ
อ๋อ
miking อะไรเงี้ย ก็เลย
อ่า
สั่ง อ่าฝากเพื่อนซื้อมาจากอเมริกาครับ ฝากพี่ต้าแหละ
เนี่ยก็คือฝากตาซื้อมา
ซื้อใช่ใช่
อันนี้คือ multi cab
อ่า multi cab ครับ ก็จะมีมี pre มี power อ่าเป็นเป็น simulator ทั้งหมด
อืม
อ่าอยู่ในตัวนะครับ
โอเค simulate ทั้งหมดเลย
แล้วก็เลือก cab cab ได้อะไรเงี้ยครับ
เรา sound check ได้ไหมเดี๋ยวเขาจะโหลดกันไปอีกว่าหรือว่าไง
พอ พอเราออกไปที่ mix มันก็จะ
อืม
กลมกล่อม
โอเคนะครับ
อ่าประมาณนี้ครับ
ที่ sound check แล้วในหูเป็นไงครับ
ในหูดีมากเลยครับ เฮ้ย setup นี้ work
work ใช่ไหม
โคตรดี
คือในหูฟังแล้วมันเหมือนแอมหลอดเหมือนแบบเหมือนมีแอมอยู่
คือ ใช่แล้วคือ
ใช่ใกล้เคียง
ใช่ใช่แล้วมันบรรยากาศเอางี้ดีกว่าคือ dynamic เวลาเราเล่นเนี่ยครับเวลาเราเล่นดอก cab มันจะมี
อ่า
space ช่องว่างระหว่าง
อ่า
ตรงนั้นอยู่ซึ่งอันเนี้ยไม่
ให้ความรู้สึกนั้น
ให้ให้ความรู้สึกนั้นในหู
ในหูซึ่งปกติพอเราใส่หูอ่ะมันจะเหมือนเสียงกีตาร์มันมันอยู่ตรงหน้าเราอ่ะใช่ไหมอันนี้มันยังรู้สึกว่าถอยไปหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ครับก็รู้สึกเออประทับใจประทับใจมากในใน
ได้อยู่
setup นี้
ถ้า sound มันได้ก็เหลือแค่เซตระบบเนาะว่าจะใช้มันยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไว้เดี๋ยวมีเวลามีของเดี๋ยวค่อยค่อยๆว่ากันใหม่
ได้ครับ